สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ณัฐพลเกษสาครรองคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เท่าที่เรารู้กันก็คือว่าสมเด็จโตพุทธจารย์โตเนี่ยจุดใต้เข้าวังในรัชสมัยรัชกาลที่5หนึ่งครั้ง
รัชกาลที่สี่
ในรัชกาลที่
ครับ
4จากนั้นเนี่ย ก็จุดอีกครั้งหนึ่งแต่เข้าบ้านคน
ครับ
เข้าบ้านใครครับอาจารย์
บ้านสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือท่านช่วงบุนนาค
จุดทำไม
ตอนนั้นเนี่ยต้อง
เหตุการณ์ยังไงอาจารย์เล่าที่หนึ่งช่วงนั้นมันเป็นยังไงขึ้น
ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าท่านเป็นผู้สำเร็จราชการและคุมกองกำลังทั้งหมดเลยนะครับ
ผู้สำเร็จราชการก็คือเป็นรักษาการกษัตริย์
ใช่ครับดูแลตัดสินใจทั้งหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีคำล่ำลือว่ากลัวว่าท่านจะ ย
สถาปนาตัวเอง
ยึดอำนาจนะครับ
ครับ
สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านก็ไปมาหาสู่บ่อยไปเทศไปอะไรประจำ
ครับ
นะครับแล้วนั้นก็ถือใต้จุดเข้าไปเลย
ครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งแล้วบอกที่นี่เนี่ยมืดมน ท่านสมเด็จเจ้าพระยาก็งงถามว่าคนเราเนี่ยถ้าคนหนึ่ง เดินจะไปคุยเนี่ยถ้าไปแบบธรรมดา มันก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ไปเนี่ย
ธรรมดา ท่านจุดใต้ตอนกลางวันนะครับ
ใช่
จุดใต้ตอนกลางวันเข้าวังจุดใต้ตอนกลางวันเข้าบ้าน
ในขณะนี้ยังสว่างแล้วจุดทำไม เพราะว่าท่านบอกว่าเนี่ยมันมืดมนไปหมด
ครับ
ถ้าก็สมเด็จเจ้าพระยาถามมืดมนเรื่องอะไร
ครับ
ท่านก็บอกว่า อาตมาไม่รู้แหละ ว่าข่าวลือจะจริงหรือเท็จที่ว่า ท่านเนี่ยนะผมก็ย่อๆให้เข้าใจจะยึดอำนาจ
ครับ
นะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยบ้านเมืองก็จะมืดมน
ครับ
นะ สมเด็จเจ้าพระยาท่านก็บอกว่าขอให้คำสัตย์ไว้เลยว่า บ้านเมืองนะประเทศชาตินะจะไม่มีวันมืดมน เพราะว่า จะไม่มีการยึดอำนาจให้เป็นคำสัตย์เอาไว้
กับสมเด็จโต
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เลยเป็นที่มาของที่มหาลัยเป็นภาษิตว่าสัจจังเวอมตะวาจา วาจาจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
เป็นคำฝันเป็น
เป็นคติเป็นพุทธศาสนภาษิตประจำมหาวิทยาลัยนะครับ
คติพจน์ ของราชภัฏ บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
บ้านสมเด็จพระยาเพราะว่า รักษาคำสัตย์เอาไว้แล้วก็จริงนะครับรัชกาลที่5ก็คือท่าน
ครับ
ขึ้นครองราชย์ปี2411และอีกทีนึงก็2416ครบอายุ 20ในช่วงนั้นท่านก็ไม่ได้ยึดอำนาจ
ครับครับ 2411เนี่ยสมเด็จเจ้าพระยาเป็นคนสำเร็จราชการ
ครับสำเร็จราชการ
สำเร็จราชการอยู่กี่ปี
ก็จนถึงฉลองครองราชย์อีกครั้งหนึ่งก็คือ5ปีถึง2416 ครับ
2416 รักษาแผ่นดินไว้
ใช่ครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยเรามีต่างชาติเข้ามาเยอะ
ครับ
มีการเสียเปรียบตั้งแต่สนธิสัญญาเบลลิงอีกเยอะแยะ
ครับ
ฉะนั้นจะต้องได้คนที่ท่านเป็นผู้มีความสามารถด้านภาษา
ครับ
ด้วยนะครับแล้วก็เป็น คุยเจรจาได้สนธิสัญญาเบาริ่งมาแล้ว
ครับ
นั้นก็ต้องช่วยดูแล
ครับมีบันทึกไว้หลายเล่มหลายเล่ม
มีหลายเล่มมากครับ
หลายเล่มนะครับคือจุดใต้เข้าบ้านสมเด็จเจ้าพระยามีบันทึกไว้หลายเล่มบันทึกเล่มหนึ่งอาจารย์อ่านให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับก็จะมี
บันทึกของคุณเนี่ย
อ๋อนี่ของคุณวิมลยิ้มละไมนะครับ
บันทึกของคุณวิมลยิ้มละไม
ก็จะบอกว่า เนี่ยนะครับสมเด็จพระจารย์โตอันนี้จะเขียนว่าท่านจุดเทียนเล่มใหญ่แล้วอันนี้เราก็แล้วแต่นะครับเข้าไปในบ้านสมเด็จ
ครับ
เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์คือผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน สมเด็จพระจารย์โตเอาคัมภีร์หนีบรักแร้ตาลปัตรทำหางเสือจุดเทียนเล่มใหญ่เข้าไปที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยาในเวลากลางวันแสกๆเดินรอบบ้านวงเล็บบ้านคลองสาน
ครับ ครับ
สมเด็จเจ้าพระยารัตนาขึ้น บนหอนั่งแล้วนมัสการ ว่า โยมไม่สู้มืดนักหรอกเจ้าคุณ อันหนึ่งโยมนี้มีใจแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาแน่นอนมั่นคงเสมออันหนึ่งโยมทนุบำรุงแผ่นดินโดยเที่ยงธรรมและตั้งใจประคับประคอง สนองพระเดชพระคุณโดยตรงโดยสุจริตคิดถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้งตรงอยู่เป็นนิจขอเจ้าคุณอย่าได้วิตกให้ยิ่งกว่าเหตุไป นิมนต์กลับไปเถิด นะครับนี่ก็จะเป็น
บทสนทนาตอนนั้น
บทสนทนาซึ่งที่ผมพูดก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งของท่านฉันทิชัย ที่พูดประโยคที่ว่า
สัจจะตังอมตะวาจา
สัจจังเวมตาวาจานะครับคือให้คำสัตย์ไว้ว่าบ้านเมืองจะไม่มีวันมืดมน
ครับ ครับ
เพราะท่าน จะไม่มีวันยึดอำนาจนะครับแล้วก็ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับทุกวันนี้มหาลัยอาจารย์
ครับ
เชิดชูวันนี้วันไหน
วันที่นะครับ19 มกราคม
เป็น
วันพิลาไลยนะครับ
วันพิลาไลย
ของ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นะ
ที่ของมหาลัยนี้ตอนนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านเดิม
บ้านอยู่คนละที่กันบ้านเดิมจะอยู่ไปทางใกล้ๆแถวโรงเรียนศึกษานารีแต่ว่านี่ก็เป็นที่ของท่าน
บ้านเดิมเป็นอะไร
นะครับ
บ้านเดิมของท่านยังอยู่ไหม
ก็มีอยู่ครับ
ทายาทยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับแล้วก็หลายๆวัดนะครับตระกูลท่านก็เป็นผู้ทนุบำรุงอยู่โซนนู้นนะฮะ
อยู่ย่านธนบุรีเนี่ย
ครับวัดประยูรก็ดีนะครับ
เป็นที่ท่านบริจาคที่ดินทำบุญด้วยการถวายที่ดิน
ก็ทนุบำรุงนะครับเป็นอุปถากนะครับของตระกูลนะครับแล้วก็ท่านก็มีคุณอุปการเยอะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ท่านก็มีสร้างวัดของท่านมีไว้ที่แถวโซนอัมพวามีอะไรอีก
อ่ะ
แล้วก็มีการขุดคลองที่ขึ้นชื่ออย่างคลองภาษีเจริญนะฮะ
อ่า
แล้วก็ สายที่ยาวไปจนถึงราชบุรี นี่ก็เป็นผลงานท่าน
ฝีมือท่าน
แล้วก็พี่น้องท่านก็มีที่ พระราชวังที่เพชร
ครับ
นะท่านท้วมบุญนาคนั่นก็คือพี่น้องกัน
ครับ ครับ
นะครับรวมไปจนถึงที่บอกเดี๋ยวต้องรอบหน้าแล้วสมเด็จกรมท่า
สมเด็จกรมท่าก็เหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือตำนานสมเด็จโต จุดใต้เข้าวังเข้าวัดเข้าบ้าน
ครับ
อันนี้เป็นตำนานที่มหาลัยอาจารย์ภูมิใจเลย
ครับก็เป็น
หรือคนทั้งชาติต้องภูมิใจ
จริงๆก็ต้องเป็นแบบอย่างคนทั้งชาตินะเพราะว่า
ครับ
จะมีครั้งไหนที่คนที่มีอำนาจมากแล้วมีความจงรักภักดีนะครับมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีการรักษาสัจจะวาจาแล้วก็ช่วยประคับประคองประเทศชาติ
ครับ
ณเวลานั้น นะครับ
อ๋อ นะครับหนังสือเล่มนี้เผยแพร่ในเฟซอาจารย์ไหม
มีครับเดี๋ยวก็จะมีนะครับ ศึกษาประวัติศาสตร์พระสมเด็จ
ครับจะมีข้อมูลที่เราคุยกัน หรือข้อมูลเพิ่มเติมที่ไม่ได้คุยกัน ด้วยแล้วก็อาจารย์ทำเฟซอะไรทำ YouTube อะไรอยู่ครับ
ณัฐพลสนทนานะครับก็คุยอันนี้หลายเรื่องนะครับเรื่องโลจิสติกด้วยพระสมเด็จด้วย
ครับ ครับ
เรื่องยุทธศาสตร์ความมั่นคงชาติด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี เป็นเขาเรียกอะไรทำ playlist ไว้
ครับ
สำหรับนะเก็บพระสมเด็จตามตำรา
เก็บพระสมเด็จตามตำราผมได้ขอข้อมูลของอาจารย์เนี่ยมาเผยแพร่ในช่องของผม คือแต่อาจารย์ถ่ายคนละมุมเดี๋ยวผมโดนละเมิดลิขสิทธิ์
อ๋อครับ
<laughs> คือเพื่อที่จะช่วยการเผยแพร่ ยืนยันนิดนึงครับไม่ได้ขายพระ
ไม่ได้ขายพระเลยครับ
ไม่ได้ขายพระนะครับแล้วก็ไม่ได้รับซื้อ
ไม่ซื้อด้วยครับ
ไม่ซื้อด้วย
ครับ
คือเก็บตามตำรา
ครับ
เก็บตามตำราสบายใจขนาดไหนครับอาจารย์
ก็เราเลือกพุทธคุณเราเห็นว่ามีอ้างอิงอยู่ในนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาบอกว่าพระนี้แท้ไม่แท้แต่ว่าข้อมูลหลักฐานเขามีว่า ใช่
ครับ
นะว่าน่าจะดีอ่ะเก็บแล้วสบายใจนะครับ
ครับ ครับ คือเก็บตามตำราเก็บแล้วสบายใจ
ครับเก็บแล้วสบายใจ
ถ้าเก็บตามปากอาจารย์ณัฐพล ไม่ได้ถ้าอาจารย์ณัฐพลไม่อยู่ตาย
อย่าอ้างอิงที่ผม
<laughs>
เอาเป็นว่าดูจากข้อมูล
ครับ
หรือบอกข้อมูลที่ผมเอาจากคนนี้มาอ่านมาว่าแล้วก็ตามนั้น
อย่าอ้างอิงจากอาจารย์นะครับเพราะอาจารย์ไม่ใช่ข้อมูลข้อมูลอยู่นี้
ครับ
ข้อมูลอยู่ในตำราหมด
ครับ
หนังสือเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราหาอาจารย์ ลงปกหนังสือไว้ให้คนไปหาในหอสมุดแห่งชาติ
ใช่ครับ
ต้องใช้ชื่อคนต้องใช้ชื่อคนในการค้นหานะครับหนังสือเนี่ยถึงจะตกต้อง
ครับ
ถ้าใช้ keyword ด้วยใช้ว่าพระสมเด็จเนี่ยจะขึ้นเป็นพันเล่ม
ใช่ครับดี
แต่ถ้าจะเราต้องเจาะจงคน หนังสือเล่มนี้เนี่ยที่มาคุยเนี่ยเกิดก่อนผมกับอาจารย์
ครับ
ซึ่งครึ่งกว่าเกิดก่อนอาจารย์
ใช่ครับ
หนังสือที่สะสมไว้เกิดครึ่งกว่าเกิดก่อนอาจารย์
บางแก่กว่าผมบางที2 เท่า3 เท่าก็มี
ฮะ
ก็ 90ขึ้นก็2
บางเล่ม
เท่าแล้ว3 เท่าเกือบ3
<laughs> บาง
เท่าแล้ว
เกือบ3 เท่าแล้วบางเล่ม
บางบันทึกเอามาตั้งแต่2370เนี่ย ไปกันใหญ่เลย
<laughs> คือถ้าใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณไปวิพากษ์วิจารณ์เจ้าของหนังสือ เราเนี่ยเพื่อนำมาเผยจะขออาจารย์กับผมเนี่ยเพื่อนำมาเผยแพร่ให้คุณรู้ว่าคนเขียนหนังสือเขาคิดยังไง
แล้วก็ต้องไปคิดด้วยว่าในยุคเวลาสมัยของเขาเนี่ยเขาได้รับข้อมูลประมาณไหนแค่ไหน
ครับ ครับ
เหมือนกันบางที เราไปว่าคนโบราณที่บอกว่าโลกแบนแล้วเราบอกว่าเขา
เขาผิด
โง่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เพราะเขารู้เท่านั้น
ไม่ใช่ เขามีอุปกรณ์ในการดูโลกเท่านั้นว่าโลกแบน
ใช่หรือเราไปบอกว่าคนที่เคยบอกว่า อะไรอ่ะ ดวงอาทิตย์โคจรรอบโลกไอ้นี่บ้าอย่างเงี้ยเราว่าเขาไม่ได้เพราะณเวลานั้นเนี่ยเครื่องมือและข้อมูลที่เขาได้รับรู้มีแค่นั้น
อ่า อ่า ครับ
เนี่ยคือแต่ว่าเราจะต้องให้เกียรติเขา
ณเวลานั้นเขา
ว่าณเวลานั้นเขายังอุตส่าห์สามารถพยายามจะทำได้แบบนี้
ครับ
นะครับ
ในหนังสือพวกนี้เขาพยายามที่จะรวบรวมเขาทำได้ขนาดนั้น
ครับ
แล้วยุคเรานี้ไม่ใช่จะเจ๋งกว่านะมันจะมียุคต่อจากเราเจ๋งกว่าเราอีก
ผมยังไม่รู้เลยว่าถ้าผมเกิดยุคเดียวกับท่านเหล่านี้
<laughs> อ่า
ผมจะทำข้อมูลได้เท่ากับเขาหรือเปล่า
อ่า
นั่นคือสิ่งที่เราจะเอาความเป็นสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยเราไปว่าเขาไม่ได้แต่เราอาจจะเอาของเขามาอ้างอิงได้แล้วเราหาข้อมูลที่เพิ่มมากกว่าแตกต่างกว่าโดยอิงจากฐานจากตรงนี้ได้
แต่จริงๆข้อมูลปัจจุบันนี้มันก็หาของเก่าได้ยากขึ้น
ครับ
คือเขาได้เปรียบเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ใกล้กับเหตุการณ์สมเด็จโต
ครับ
คือเราเนี่ยอยู่ไกลมาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องอ้างเหตุการณ์ของเขา
ครับ ใช่บางทีเราไปเอาสิ่งที่เป็นสมัยใหม่บางอย่างแล้วเราไปต่อว่าเขาเนี่ยไม่ได้
ครับ
ยุคนั้นก็ได้ขนาดนี้เขาก็สุดยอดแล้วแต่ว่าเขามีข้อดีบางอย่างที่เขาอาจจะรู้มากกว่าเรา
ครับ ครับเพราะเขาอยู่ใกล้เหตุการณ์
และยุคที่พระปลอมยังไม่ค่อยมี
คือหนังสือหลายเล่มเนี่ยเขาทำขึ้นมาในยุคที่ยังไม่มีการขายพระเก๊กัน
ครับ
ยังการซื้อขายพระยังไม่มี
ยังไม่มีครับ แล้ว บางภาพบางพิมพ์เนี่ย นะครับพระเนี่ยอาจจะทันหรือไม่ทันอีกเรื่องนึงพระแต่ผมว่าที่ออกมาเนี่ยแท้แหละ
ครับ แต่ทันสมเด็จโตอีกไม่ทันอีกเรื่องหนึ่ง
แท้ก็คือพิธีดีแต่ทันหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งเห็นปุ๊บแล้วก็
ครับ ใครมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับพระสมเด็จหรือใครมีกลุ่มใหญ่ๆหรือทำเป็นหนังสือเนี่ย
จัดเข้าไปเลย ครับ
ติดต่อมา
ยินดี
เป็นความรู้ทั้งนั้น
โอ้ขอบคุณมากอย่างยิ่งเลยครับ
<laughs> คือไปเจอสมเด็จหรือเล่มนี้มันแปลกหรือที่ไหนแปลกหรือใครมีสมเด็จมาคุยกัน
ครับ
มาหาข้อถกเถียงว่ามาจากไหนเพื่ออะไร
ใช่ครับ
ข้อถกเถียงทางวิชาการนะครับ
ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
<laughs> ให้เป็นประโยชน์ต่อทางวิชาการ
ครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ